ใผฮู้จักเมนูนี้พ่องก่อเจ้า เปิ้นฮ้องว่าผักส้มแห้งทอดเจ้าทุกคน เป๋นอาหารอย่างนึ่งตี้ข้าเจ้ามัก มัก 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 มักขนาดเลยเจ้า มาเจ้า เดี๋ยววันนี้ข้าเจ้าจะปาเยียะตั้งแต่ต้นจ๋นจบเลยนะเจ้า ว่าเยียะกั๋นจาใด ใผตี้บ่เกยเยียะก็เยียะต๋ามได้เลยเนาะทุกคน เฮาก็จะมาใส่ผักกาดนะเจ้า อย่างอี้ ผักกาดอันเนี้ย ใจ๊เป๋นผักกาดน้อยก็ได้ ผักกาดใหญ่ก็ดีเจ้า แต่ถ้าเกิดผักกาดตี้มันต้นใหญ่หน่อยนึ่งเนี่ยเจ้า เวลาตี้เฮาทอดมาเนี่ย มันก็จะมีความพองเจ้า แล้วก็จะกรอบลำไปแหมแบบนึ่งเจ้าทุกคน ต่อมาเฮาก็จะเอาผักกาดของเฮาอะเจ้า เอามาตากแดดเหียสักแดดนึ่งนะเจ้า คือผักกาดมันยมมาเหียหน้อยนึ่งบ่ได้เจ้าทุกคน บ่ต้องตากหื้อมันแห้งเน่อทุกคนเน่อ เนี่ยเจ้า ตากได้พอแต่อี้ก็ปอแล้ว แต่แล้วอะเจ้า คือวิธีก๋านมันเยียะแบบเดียวกับผักกาดดองของไทยใหญ่เลยนะ ถ้าเกิดใผเยียะจ้างเนี่ยคือเยียะอย่างอั้นเลยเจ้า เฮาก็จะเอาผักนะเจ้า เอามาทุบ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  ขยำมาขยำ แล้วก็ทุบขยำตรงนั้นตรงนี้นะเจ้า ไปเรื่อยๆ จ๋นผักของเฮามันเศร้าเจ้า เหี่ยวต๋าปาบอย่างอี้เลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วเฮาค่อยเอาไปล้างเจ้า ล้างหลายๆ น้ำเลยนะทุกคนเน่อ จ๋นผักของเฮาสะอาดเจ้าทุกคน อันนี้แม่ล้างหลายรอบขนาดเป๋น 10 รอบอะเจ้า เพราะแม่เยียะเยอะเนาะ ล้างจ๋นน้ำเขียวๆ นะเจ้า มันเริ่มใสนะเจ้า จากนั้นก็มาเตรียมข้าว อันนี้ข้าวเหนียวเน่อทุกคนเน่อ เฮาจะล้างข้าวเหนียวนะเจ้า จ๋นกว่าน้ำเหนียวๆ ของข้าวอะเจ้า มันจะหมดนะ สักประมาณสามสี่รอบก็คือล้างไปเลยเจ้า จากนั้นเฮาก็เตรียมผักของเฮาตี้เฮาล้างไว้ เอามาใส่โถก็ได้ เอามาใส่ภาชนะอะหยังก็ได้ตี้มีฝาปิดนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮาจะทำก๋านดองผักเจ้า เติมน้ำสะอาดลงไปเจ้าทุกคน หื้อแบบปูนๆ เน่อ หื้อมันแบบว่าปิมๆ ผักเลยนะเจ้า จากนั้นก็ใส่เกลือ ต้องเป๋นเกลือเม็ดนะทุกคน มันถึงจะลำนะเจ้า ใส่ข้าวตี้เฮาเตรียมไว้ลงไปได้เลย จากนั้นก็ปิดฝาหื้อมันแน่นๆ ไปลืมเอาตองมาใส่ตังหน้าเน่อทุกคนเน่อ เพราะว่ามันจะทำหื้อตังหน้าผักเฮามันบ่เศร้าเจ้า จากนั้นก็ปิดแน่นๆ ไว้เหียสัก 3 วัน ตากแดดไว้นะ ก็คือจะเป๋นแบบอี้เลยทุกคน พร้อมทานได้เลย อันนี้คือเป๋นผักกาดส้มเนาะตี้เฮาเยียะขายกั๋นนะ สามารถกิ๋นอย่างอี้ได้เลยเนี่ยเจ้า เอายำกิ๋นนี่คือลำ ลำขนาด ส่วนอันนี้เจ้าเอามาตากแห้งเจ้า ก็คือเอาผักกาดส้มของเฮานั่นแหละเจ้า แล้วเอามาตากแห้งแหมกำนึ่ง มันก็จะแห้งแก้งแง่งเหมือนอย่างอี้เนาะทุกคนเนาะ สุมาเต๊อะเจ้า ข้าเจ้าบ่ได้ถ่ายต๋อนตาก เพราะว่าข้าเจ้าลืมตั้งกล้องทุกคน แล้วพอมันแห้งได้ตี้แล้วเนี่ยเจ้า เฮาก็เอามาทอดอย่างอี้ น้ำมันฮ้อนๆ เลยนะทุกคนเนาะ มันจะปองอย่างอี้ทุกคน บอกเลยว่า กลิ่นหอมมาก หอมแบบตะโกนว่าหอมเนี่ยทุกคน หอมแต๊ๆ ว่าๆ เจ้า แล้วก็เนี่ยเจ้า มันก็จะพองๆ กรอบๆ อย่างเอี้ยเจ้า เฮาก็จะโรยเกลือชูรสแหมหน้อยนึ่ง แล้วก็พริกป่นแหมหน้อยนึ่งเจ้าทุกคน บอกเลยว่าลำมาก ลำที่สุด ลำขนาดทุกคน เนี่ยเจ้า แม่บ่ได้ทอดผักส้มอย่างเดียวนะ แม่ทอดดอกงิ้วตวยทุกคน กิ๋นอย่างเอี้ยทุกคน บอกเลยว่ามันลำอะ กิ๋น ข้าเจ้าเนี่ยชอบกิ๋นเล่น <laughs> เหมือนสแน็ค เหมือนขนมเลยทุกคน แบบ เอ้ย ลำอะ อร่อยอะ มันจะมีความเปรี้ยวนิดนึ่งเจ้า